เป่า
เอาอย่างมึง
แม่งบักเก็ตนั่นเลย ไปเร็วๆจะไปยังเขาจะบุกยัง บุกแรกแจกยับ
บุกประเทศไทย
เขาบอกว่าพ่อตายกันคนแรกกันนอนทำไมน่ะ
ดู กำลังว่าเนาะ
สอบปีวัดโง่ๆแท่งเฮียงขนาดกูแท่งอ่ะกูยังมึงยังตายกันกูทำไมพ่อเด้อ
เปิ่นน่ะแท่งปีไอ้กับหู กำลังว่าครับปีนี้ยิงเปิ่นไม่ได้ยิงปีปีแท่งกันแต่เขาไม่ได้ยิงปีเขายิงเปิ่น
บ่กับมึงเอามึงเอา อันกำนี้มึงแท่ง
เฮ้ยหลังเขา <laughs> จะเปิดเลยพี่ ชายผมขอโทษ
ก็ สวนก็
ไม่ใช่ว่าบักเข้านะเข้าอยู่
หัวทุกเม็ดเหลือมันเหลือแข้ง
แม่นปอง
พอเลยยัดเลยยัดเลย
ยัดยัดอุ้ยโลบักโลบัก
ที่บังเกิดบ้างใช่ไหมเนาะ ฟอดปั๊มยาฟอดปั๊มยา
คู่ขวาหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดตะกี้
เอ้ยจะแตกกูจะแตกกูจะแตก กูจะแตก กูจะแตก
ปั๊มยาบอกยีปั๊มยา
เฮ้ย แตก ล่องแท่งพอพี่เนมยิงกระเปิ่น
แน่ลองยิงหัวเรากัน
เก็บไป
ฮะ
ลองยิงหัวดิ
เหลือแข้ง ก็มึงอย่าดึงฮะดึงหาป่องไปตายชุดหนึ่งอ่ะ
เกิด พี่ชายขอเสื้อจิมครับพี่ชาย
เหลือแข้ง เอาแล้ว แต่เหลือแข้งแหละครับพอสตรีมแล้ว
ชายขอเสื้อจิมครับพี่ชาย
บอบนหัวเขา เหลือบนหัวเขา
พี่มันยิงหัวไปประมาณ7-8 นัดอ่ะ
ป้อ โคตรทึกอ่ะพ่อมาเก็บเส้นเลย
พี่ก็เอามาให้เปิ้นกะ
จัง ปีดล็อกไปบนเนี่ยมันยิงไม่ไข่ยิง
ลอง
มันปีเก็บลงค้างแล้วจังมัน
เอ้ยเอ้ยยาพี่ชาย พี่ก็เอาเนี่ยพี่เก็บมาลงให้เปิ้นเนี่ยเอาลงให้เปิ้น
เดี๋ยวฟอดจะไปเรื่องมาก โอ้เมื่อ
กระหมอกเก็บแล้วก็เอาลงมา
บอเปียใส่มันละ มันปีใส่คนเดียวได้ปะมึงไม่ต้องละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย
หาได้เสร็จหาก็ได้คนเดียว
คนเดียวใส่สองเส้นมาได้ไหม
ปาก
หมื่นลาวา
มันอยู่แน่น่ะ
มาหาใจปืนมือแดงนะ
ตุ่มสมบูรณ์ โอ้มือแดงเอ้ยหมออยู่
ดาเมจ155เอายังไปยิงเข้าอ่ะ
กระเต่าเอ้ยเออว่ะ
พอมึงเล่นปืนม่วงอ่ะ
อ๋อเราไม่สองร้อยปลาย
เล่นปืนม่วงอ่ะ
เออปืนม่วงก็ได้เว้ย
ได้
มาเล่นปืนนี่ได้ลองยิงแล้วเข้าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มืด
เหลือ
แม่ง
มืดมืด
ตัวไหน
ต้องยิงหัวพ่อชุดหนึ่งว่ะ อ๋อยิงหันหัวฮะเลยเลยดีกว่า1 2 3
ประมาณ นี่ห้านัดนี่ห้านัดนะ
โอ้ย
เหลือเต้าตีห้าเหลือเต้าตีห้าเอาปืนแดงยิงหัวทิ้งอ่ะ
ประมาณ 30% <laughs> อะอย่างวะ
โอเคได้มา
โอ้ยพ่อแท่งอ่ะ ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
อ๋อนี่ แท้คนนี้บ่เคยกลัว
เออ
ลงดานแต่ละทีแทงนี่ละตัวเปิดปีลืมปั๊มยา
เฮ้ยเปิ้นยิงมาเข้าเอ้ยเปิ้นยิงมาโดนเลย
ก็ขาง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 เพียแตก ปั๊มยาปั๊มยามึงอะปั๊มยา
ไปไหนแล้ววะ พี่ระวังมันดัก
โอ้โอ้มันกดตีน เดี๋ยวพ่อฟอดบ่อยนะ
ชายมันจะแตก ชายมันจะแตก
เอาดิ ปั๊มยากับมึงบอกปั๊มยาใส่เซ็กก็
กะยามาดีเลยอยู่แน่
เอาเลยเลย
อุ้ยจะแตกจะแตก
โอ้
พี่ชายมันเจ็บนักเปิดเจ็บ
เสียท่าปืนนกแก้วห้องแตกเลย
เออแตกแน่นอนอ่ะ
โอ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ยแตกหนึ่ง้
อุ้ยโอ
หมอทุกเมช
กับพี่ชายบัดแท่งให้เปิดเลยเปิดเข้าคนเดียวตลอด
แม่ง ปวดแห้งป่อยี่โอ้ย เล่นเงา
ก็เปิดสายบวก
ดูคือตีเก้าไหนเป็นฮะเกิด
เปิดสายบวก
ดูหลอมอ่ะ โอ้หามืด
แตก
โอ้ย
แตกอุ้ย เกือบ วิ
แต่มึงมืดพอกันนี่
บอ
อุ้ย
มันจะแตก
เปียจะแตก
มันจะแตก
เปียจะแตก
ฟอดพี่มืดฟอดพี่ปาก
ก็บอกแล้วปี นี้มันยิงไปไหนเดี๋ยวเบอร์ขึ้นไปเก็บเส้น
มืดมันมืดมันมืด
อุ้ยปีอ๋อนึกว่าแผ่มา
ไม่ฮะขอบอกสตรีมมึงกำเหรอ เข้านี่ร้อนนะฮะขอสตรีมมึง แม่งเชื่อฮะ น้องของนุเมธทออย่างวะนี่
หาต่อคือหาเอายามาสาวอันเนาะ
โอ้ เหลือมือ
หาเอายามาสาวอันนะ
เออ เอาเลยเริ่ม
เอาเริ่มป้องกูเอายาไปเก็บกันกับบังโง่
เดี๋ยวก่อนกะเปิดยูวิเซปุ่น
มึงก็ซื้อกด F10 กับมึงก็ด้อมหมดเลยกด F10 ซื้อเอา
บอขาน
เหงานะพอนะ
ฝั่งยิงแต่นะห้ามโกง
เรื่องอะไรเหงา
รอหาแค่มัน
อ่ะคือใจยาสาวมันกูคนแล้ว
บอสู่ใจกี่อันก็ได้แต่หาใจสาวอันไหนเข้าใจป่ะ
บอ อันปี การเขายื้อ
ยื้อมายื้อ
มาดิ
ยื้อจนยาหมด
เอาดิ
นี่ไหนสมุดไหน
เริ่มเลยครับน้อง
ลงดันแต่ละทีแน่เอากะ
ปุ่นไหนมันอยู่ปุ่นนั่นไหนปีการหลังเขาเนี่ยหลังเขาเนี่ยนี่เนี่ย
แน่บ้าพูดแล้วแน่ โอ้ น้องพูดแล้วสัตว์
หาต้องใจให้คุ้ม
ฟอดพี่มืดฟอดพี่มืดพี่มืด
ใช้ไปกับมืดอุ้ย
ปั๊มยาปั๊มยามึงปั๊มยา
อุ้ยปี
เอาดิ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่พี่ชายเดี๋ยวมันกระโดดมาทางบ้านเขาเนี่ย
เอาเลยเดี๋ยว
มันจะโดนหนีไปเอายา
โอ้ฝนโดดลง
มาใจครับมาใจละมาใจละ นี่มาใจละ
ชายพี่ชายโดดลงมาพี่ชาย
เฮ้ย หาใจยาโคตรบ่คุ้มอ่ะ
พอมึงอยู่ไหน
มาแล้ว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 
พี่โดนเดี๋ยวทีสิบ โอ้ยพี่แทง
เฮ้ยปั๊มยากลับมาเฮ้ยยึดแม่ แม่งบ่คุ้มเลย หาผาแตก หาผาแตกอุ้ย
โอ้ยพี่มืดว่ะ
มาแตกได้ไงวะ
โอ้ยพี่มืดพี่มืด
พี่มืด <laughs> พี่มืดสามบางโพ
อุ้ยอุ้ยพี่มืดของแท้ เอาอย่างเลย
แทงฝั่งถนแทงฝั่งถนเฮ้ยเหลือ15อันแล้ว
ยามันเหลือแต่ไหนล่ะ
เหลือ14
โอ้โหคนนัก
โอ้
โอ้ยกูจะตาย
อุ้ยพี่ชายมันมืด
มาดิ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  โอ้ยมันมีตายดิ
เนี่ยเลยเนี่ยเลยฟอด โดดยิงไปโดดไปโดดไป
โอ้ยแตกแตก
อุ้ยเมื่อกี้มืดเลย
แตกแตก
ทางอเมเด้งมึงโดดไปพี่ยิงโดนมึงทุกเม็ดอย่าไปมาโดด
เหลือ11
อุ้ยมืด
บังพี่
ยาเหลือ11
เดี๋ยวพี่รวมแม่กันโอเค
อุ้ยพี่ชายมันยิงเปิด
ตอนโดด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 
อุ้ยมันมืดเฮ้ยเอาอย่างเดียว
มาดิมาดิไอ้เหี้ย
มันเกิดมีตั้งมันเกิดมีตั้งมันเกิดมีตั้ง
กูจะแตกก็แตก
อย่าจู้แค่ตัว
กูจะแตกแล้ว เจอกูจิ้ม
ขอทึก
โอ้ย
บอกไปคนเดียวเลยพี่ฮอสติ๊กมา
ขอสติ โอ้ย
เฮ้ยมือแล้ว
ยาเหลือ7 อันแล้ว มา
เฮ้ย
มา มา
ไอพี่ยิงหาแต่เก็บยาได้อะ
เฮ้ยมาดิเหี้ย ยาเหลือ5 อันสูเจดิ
ฟอดทึกไว้ฟอด มาก่อนเก็บยามึงฟอด
อยู่ ถึกอยู่
เพื่อนเลือดมึงมิดเลยแก
พัดกันเข้าพัดกันออก
บันนี้เวลากดยานี่
แม็กไปเหลือเจ็ดแม็กไปเหลือเจ็ด
F10 ซื้อไป
บ่มีหยัง
F10 ซื้อไป ฟอดปั๊มยา
ยาให้เหลืออันเดียว
เอาเลยฟอดเอาเลยเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย
ยาหมดแล้วยาหมดแล้วช่วยหาจิ้ม
กำลังมีใช้แม็กเป็นมด
ฟอดเอาดิ เอากะ
เออ
วิ่งหนีไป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 
อย่าเสียงแล้วโอ้ย
ฟอดมาตัวมึงฟอดมาตัวมึงวิ่งหนีไปมึงวิ่งหนีไป
อย่าเสียง
วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป ฟอดมาเอามึงแล้วฟอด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 ใจอุ้ยแตก
โง่โง่แต่
แตกสวยพี่สวย เปิดอุตส่าห์ตักยา
อย่าเสียง
ปีมาเอาปืนไปตัวเอง
ยังมึง
ปืนมือปีกไว้ได้เก็บ
งูมันคือปืนยัง
ปืนมันแดงหูอยู่
มันแดงฟองปืนได้ไม่ร้อยห้าห้าเหยาอยู่ก็
เออเก๋ากะ เอาหมดละ
โอดเงา
เอาใหม่เอาใหม่ฮะขอเปลี่ยนปืนเนาะ
เล่นปืนหมอฮะยิงเถอะเดี๋ยวได้มาเล่นปืนหมอ
บอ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 ฮะจะเล่นสไนป์ปืนม่วงแม่งบะแฮงไอ้เหี้ยเล่นปืนอันนี้ปืนด้วง
เอ๊ะ
รอบนี้ขอ30 อัน
ขนาดเปิดใจแม็ก40เอ้ย35อันเปิดยังแม็กหมดหรอ เห็นตัน
มึงบอกแม่งมันมา200เลย
พอทีวีนองมวนเนาะ
ตอนเด็กๆไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีเหมือนใคร
ฮะ ปอสี เกม
เฮ้ยแอนอนุมัติโพดว่ะมึงไปบวกโพดที่น้อง
ยิง
ฟอดมาฟอดฟอดมา
บ่เหมือน
เอาเฮ้ยฟังตึกกระบักตองตอนนี้
เร็วเร็วเร็ว
ขนาดปืนนั่นเป็นยังไม่ตายปืนด้วยมันบ่ตายเลย
มีอย่างน้อง
มาเอามึงก่อนฟอด เฮ้ยมันมืดแล้วน่ะ
เออเดี๋ยวกี้มืดจัด
มันโง่มันโง่ฟอดมันโง่
ตันตัน
ฟอดวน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 
จูวนโอละเวง
ยิงยิง
แม่งก็แตงโง่
พี่หลวงมันหันสวนนะพี่หลวงมันหันสวน
บอกเคยวันครับ เฮ้ยหัวทุกเม็ดฟอดหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดมืดมันมืดแล้วนะโอ้โห
เอาบ่เคยวันบ่เคยวันบ่เคยวัน มาวัดได้หมด
เกือบ
มาดิวัดได้หมดหรอ
ขอทุกเม็ดสองชุดขอทุกเม็ดสองชุดพอ
บ่เคยวัน
มาดิไม่เคยวัดหรอ
มาดิ มาดิมาดิ
มาดิเฮ้ยมาแตก
มาดิ มาดิ ทุกเม็ด
มาดิ
มาดิ
มาดิประเทศไทย
ฟอดนอนในห้องไม่ต้องวิ่งออก
มาดิประเทศไทย
มาดิ ประเทศไทยไผ่ก็ได้ประเทศไทยไผ่ก็ได้
ประเทศไทยไผ่ก็ได้มา
ต่อมาแน่
เอ้ยเดี๋ยวประเทศไทยไผ่มาก็ได้นะ มาดิ มาดิยังโง่ยังโง่
กดทุกเม็ดฟอดไปกดทุกเม็ดเลยมึงไล่ไปบ่ไหวบ่ไหวจุกบ่ไหวจุก
เฮ้ยยาเหลือ16 อันเฮียกูเล่นลืมพอเลย เอ้ย
ทุกเม็ดทุกเม็ด
อุ้ยหัวพี่
ฟอดมันจะแตก
ตะกี้หัวทุกเม็ดตะกี้หัวทุกเม็ด หัวแฮมหัวแฮม
เออแม่น
บอกไปอย่างรอบบอกไปอย่างพี่เอ็ก ยัดออกมายัดออกมา
อุ้ยมืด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 
ยัดออกมา
ตอนนี้เขาเล่นคือตอนนี้เขาเล่นคือว่าตอนนี้เขาเล่นคือ เอาดีกว่าเอาดีกว่าเอาดีกว่า
เล่นคือเยอะคือเยอะ
เชิงเขาดีก็เยอะเชิงเขาดีก็เยอะ
เชิงดีเชิงดีหลีเนี่ยใคร
<laughs>
ไปแล้วอ่ะจะแตก หมาขี่ม้า มาดิเชิงดี เชิงดีอะ ฮ่ายิงกันเองยิงกันเองไปซะฮ่าฮ่า ว้าเฮว้าเฮ ว้าเฮ กีฮ่ายาฮู
พ่อไปลอยหลังมันตลอด
มันเอากับเปิ้ลพี่เพราะดอกเนี่ยมันตัวมันมา
เล่นในห้องดีกว่าพ่อเล่นในห้อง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 
เอ้ยกู
แตก
แตก
ปั๊มยาบาติด
หาบอกแล้วหาบอกแล้ว
สวยพี่ชาย เชิงเขาดีกว่า
ปั๊มยาบาติดแหนว
พอเลย เออหาบอกแล้วโดนหันทุกเม็ด
ปั๊มยาบาติดบ่ได้หากดปั๊มไปแล้ว
สุดยอดเหรอ ถ้ากับบักเก็บปืนด้วงแม่ง
มาเดี๋ยวรอบนี้ฮะใจหัวนี่หัวตัวนี้เดี๋ยวทิ้งแล้วเอาเส้นมือแดงมาลงมา
บอ ให้เองหนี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 ลบ
ฮะ เหรอ
ฮานัมเบอร์วันสุดละในตำบลนี่เฮ้ย
กระดาษคารีบู อ้าวมึงจะได้ผืนนี้ฮะ
<laughs>
ยังมึงเพิ่มระดับเรื่อยๆป่ะ
อันปืนม่วงปืนม่วงที่คิงบอก
กะ กะตะกี้ปะโท ให้หรือปืนนกแก้วกันนะพี่
บอปืนม่วงเออนกแก้วอ่ะให้เลยกันโดนชุดเดียวได้อ่ะ
อ๋อนกแก้วหาเจยา15 อันบอ
เออ
<laughs>
ตอนนี้เขาเล่นโนเนียนี่มาโนเนียเนปาล
แน่
เนี่ย
กอง
กองเออขอกองเนื้อ
เออกองได้
<laughs> บ้าวะดิหาเอาเปรียบห้าแม่เตอะ
เอามึงบอกเองกอง
เออ
อันโนเนียแล้วบูแม็กโนเนียแล้วบูแม็กเอา
มามาคิงมา
ปาบีรถบูแม่ขันนะว่าได้เปรียบมัน
เออ เออหม้อเนี่ย
เขาไปสอง
<laughs> มาดิ
เขาก็ได้เปรียบบ้างเอา
บอสอยู่หน้ารถฮะอย่าไปอยู่หลังรถหนีหนีหนีห้ามออกรถนะ
ดอก โอ้โห
ห้ามออกรถ
พร้อมยัง
เอาเลย พอปีดาแล้วปีดาเข้ามา
เอ้ยกูติดคือ ติดคือ เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นต้องใช้ใจเย็นต้องใช้
ฟอดฟอดฟอดปีบังกระสุนมึงอยู่
พี่บังกระสุนบังกระสุนเลยน้องบังกระสุนเลย
บังกระสุนปีบังกระสุนโอ
อุ้ย
แตก้
เปิ่นบอกแล้วมันได้เปรียบในรถบูแม็ก
บังกระสุนเลยน้องไอ้หนี
รถ
โอ้
หนีหนี
บูแม็กคนได้เปรียบ
มึงเอามึงเอา พอปีมึงพอปีมึงพอปีมึงพอปี
เด็กก็แตกก็เดี๋ยวปีแตกนั้น
โอ้
เรียบร้อยบอกแล้ว
ไปเล่นละ
รถบูแม็กมันบัดเจ็ดอันนี้
ลองมาโคดีกูยังไม่ได้ใช้ของมึงเลยเฮียมิก กูเล่นเมาส์ช้ากูไม่อยากเล่นเมาส์เร็วครับน้อง
ก็จะเล่นยังไงนี่จะได้เก็บเส้นให้
เก็บมา จะไปเล่นละ
อันเข้าค้างหมดแน่นอน
ผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะครับอีกหนึ่งคนจะถึงอันเนี้ย
จะถึงร้อยใช่ไหมครับ
จะถึง 70 คนนะครับ ช่วยกดติดตามหน่อยดี จะถึง70แล้ว
อ้าวบักเปิ่นใส่กระเป๋าซ่อน
แม่
บักเลย
Hey, wake up.
ดิดกับ
งงงฟอนงง
อ้าวเออมัน
ให้ขี้ขาดเล่นละเนี่ย ไปนมโตไปกันไป
Hey, wake up.
บอลนิวแต่นิวแต่
มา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  ถ้าแต่ลบมาโดนหล่อซื้อมาเสมอน่ะ สี่หาสองคอนปะทูน่ะ
<laughs> ฝาทู
พี่แพ้มาพี่
เออ
ตายหมด
โอ้ปีมันโคตรโหดมันใส่ปีโอ้มันโปละ
<laughs> กับตอนที่พี่เน้นรอซื้อแม่งคงตีนตี 22เลย
เอ๊ะ แน่22นะบะ
ซื้อบอย
ตอนนี้ในข้างงานนี้ให้เหลือ8 เซต
เปิ่นเหมือนมีสักเซต
เซอร์บอยปีสายเนียนหน่อยทำไมอ๋อ
เปิ่นเหมือนมีสักเซตเลย
เซิร์ฟบอยฮะไปเล่นละลบละคนกับบ่มี
โอ้โห
ก่อนนมโตสมัยบ่มีเลย นี่ประมาณ3คน
เอาง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาไปแฟนตาซีหมดละ
ฮะ
เติบแต่ห่างกับหูของราคาถูกเนี่ย
ราคาถูกบ่จีม่วน
เออ
ไม่เท่าไหร่ ว่า